พระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโม พระญาณวิเศษผู้หยั่งรู้จิตมนุษย์ มหาสมุทรสุดลึกล้นคณนา สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้ เขาสูงอาจวัดวากำหนด จิตมนุษย์นิสัยยากแท้อย่างถึง สมัยที่เรายังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมคงเคยได้ยินได้ฟังโคลงสี่สุภาพบทนี้อันเปรียบเสมือนภาษิตสอนใจกันมา แสดงให้เห็นว่ามหาสมุทรลึกแค่ไหนภูเขาสูงปานใดเราสามารถวัดความลึกสูงนั้นได้ แต่จิตมนุษย์นี่สิยากนักจะยังถึงว่ามีความลึกตื้นหนาบางอย่างไร นั่นเป็นเรื่องของอดีตแต่ปัจจุบันจิตใจของมนุษย์สามารถยังกันได้สามารถล่วงรู้ความตื้นลึกหนาบางกันได้หรือลับลมคมในของใครต่อใครได้โดยญาณวิเศษ แม้จะอยู่กันคนละแหล่งแห่งหนจนไม่อาจเห็นกันได้ด้วยตาไม่อาจได้ยินเสียงกันด้วยหูแต่ก็สามารถจะรู้ได้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาบุคคลผู้นั้นกำลังทำอะไรและคิดอะไรกับเรา ไม่ใช่เรื่องเล่นกลเป็นเรื่องจริงที่มีผู้พิสูจน์ความลึกลับมหัศจรรย์นี้ได้ว่า ท่านสามารถยังรู้จิตมนุษย์เหมือนเป็นคนหูทิพตาทิพย์ด้วยการอาศัยพลังจิตที่เกิดขึ้นจากวิปัสสนากรรมฐานกำหนดจิตให้สงบเต็มที่ จนมีรัศมีแผ่ซ่านทั่วไป ด้วยอำนาจเพ่งของสติที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิตธรรม พระผู้หยั่งรู้จิตมนุษย์องค์นี้คือพระครูอรัญญาภิรักษ์หรือพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมเจ้าอาวาสวัดธรรมหรรษารามวัดยางระหงตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี อภินิหารการหยั่งรู้จิตใจมนุษย์ของท่านเป็นที่เลื่องลือมากเมื่อสมัยท่านไปบุกเบิกสร้างวัดยางระหงประมาณปีพุทธศักราช 2497 ท่านธุดงค์ไปถึงตำบลเขาบายศรีอันเป็นป่าทึบจนถึงจุดที่ตั้งวัดยางระหงปรากฏว่าชาวบ้านย่านนั้นส่วนใหญ่มีอาชีพพรานป่าล่าสัตว์เนื่องด้วยพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีทั้งกวางเก้งไก่ป่าหมูป่าชาวบ้านจึงล่าเอาไปขายรวมทั้งของป่าที่มีให้เก็บอยู่มากมายที่เหลือก็แลกเปลี่ยนซื้อขายเป็นเงินทอง พรานป่าล่าสัตว์นอกจากจะขมังปืนยังเป็นนักดื่มคอทองแดงทั้งนั้นมิใช่สุราชั้นดีที่ขายกันเกลออยู่ตามตลาดแต่เป็นสุราเถื่อนที่มักต้มกินกันเองเป็นองค์ๆเมื่อพระอาจารย์ถวิลธุดงค์เข้ามาเห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะสมสำหรับการสร้างสำนักวิปัสสนากรรมฐานเพราะเป็นป่าทึบมีความสงบวิเวกเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนาท่านจึงไม่รอช้ารีบมองหาที่ปักกลด ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นหญิงเห็นพระธุดงค์มาปักกลดก็นำข้าวปลามาถวายผู้เฒ่าผู้แก่ต่างก็พากันเชิญชวนให้ท่านพำนักพักอยู่ที่นี่นานๆเพื่อเป็นมิ่งขวัญร่มไทรแก่ชาวบ้านเพราะผีป่าอาละวาดรุนแรงเหลือเกิน ปีปีหนึ่งผีป่ามันมาเอาชีวิตชาวบ้านไปไม่ใช่น้อยขอให้หลวงพ่อช่วยปัดเป่าให้ทีเถิดครับ ชาวบ้านร้องอุทธรณ์พร้อมกับช่วยถักถางที่ทำกุฏิไม้ระกำให้ท่านอยู่ท่านพระอาจารย์ถวิลนั่งทำสมาธิเห็นว่าสถานที่แห่งนี้สามารถสร้างเป็นวัดวาอารามได้เพราะเป็นที่ราบอยู่ใกล้เขาแกรกเป็นแหล่งน้ำสำคัญให้น้ำใช้ตลอดทั้งปีส่วนผีป่าที่ชาวบ้านว่าก็มีทางกำจัดจึงได้ตัดสินใจปักหลักอยู่ที่นี่ ขั้นแรกท่านได้สร้างศรัทธาแก่ชาวบ้านในทางกำจัดผีป่าโดยให้ชาวบ้านช่วยกันถากถางป่าละเมาะและไม้เลื้อยต่างๆที่ทำให้ป่ากว้างนั้นมีความทึมทึบอับชื้นเพราะเชื้อไข้ป่ามาลาเรียได้ง่ายเมื่อแสงแดดไม่อาจเผาแผดถึงพื้นดินหลังจากที่ถากถางละเมาะไม้และไม้เลื้อยทั้งหลายออกไปแล้วพื้นที่ก็เปิดสะอาดโล่งเตียนอากาศจึงถ่ายเทสะดวกแสงแดดแผดเผาถึงพื้นดินได้ความอับชื้นที่หมักหมมอยู่ก็ระเหยแห้งเชื้อไข้ป่าจึงพลอยเลือนหายชาวบ้านสุขสบายขึ้นผีป่าหรือไข้ป่าไม่ออกอาละวาดทำลายชีวิตผู้คนจนล้มตายมากมายเหมือนเมื่อก่อน ปรับพื้นที่ได้แล้วแต่จิตของชาวบ้านนี่สิที่พระอาจารย์ถวิลต้องหาทางปรับให้สูงขึ้นนอกจากความตกต่ำที่มัวเมาอยู่ในอบายมุขทั้งสุรายาเมาและการพนันตั๋วโปตามประสาชาวบ้านป่าไม่มีทางอื่นแสดงความเลื่อมใสศรัทธาแก่ชาวบ้านได้เท่ากับการใช้พลังจิตซึ่งท่านได้รับการฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดีจากท่านพ่อลีธรรมทโรเจ้าอาวาสวัดอโศการามสมุทรปราการจากพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรแห่งวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครรวมทั้งพระอาจารย์คำดีพระอาจารย์สุพัฒน์ผู้เป็นอาจารย์ พระอาจารย์ถวิลเคยทำสมาธิร่วมกับพระอาจารย์ฟั่นซึ่งสามารถบันดาลให้ตัวลอยขึ้นจากพื้นลอยวนเวียนอยู่บนอากาศ คืนนั้นท่านจึงใช้เวลากำหนดจิตออกไปตรวจดูตามหมู่บ้านว่าชาวบ้านทำอะไรกันบ้างแล้วเช้าวันถัดมาในเม็ดภูมิรินซึ่งเป็นพรานล่าสัตว์ออกมาทำบุญที่สำนักยางระหงซึ่งเพิ่งจะสร้างขึ้นมาใหม่ เป็นไงเม็ดเมื่อคืนฝนตกหนักนี่คงไม่ได้ออกไปล่าสัตว์ละสิ พระอาจารย์ถวิลถาม เปล่าครับหลวงพ่อพรานเม็ดรับ แล้วทำอะไรอยู่ล่ะหลวงพ่อถาม นอนครับหลวงพ่อฝนตกทั้งคืนนอนสบายพรานเม็ดตอบ นอนจริงหรือไม่ใช่อย่างอื่นเหรอ พระอาจารย์พูดพลางทำมือซ้ายกลาง5 นิ้วส่วนมือขวาทำท่าหยิบของจากมือซ้ายทิ้งลงบนพื้นดินเป็นอาการของคนที่กำลังล้อมวงเล่นไพ่กันพรานเม็ดเห็นดังนั้นถึงกับตาโตตกใจ ใครมาฟ้องหลวงพ่อว่าผมเล่นไพ่ พรานเม็ดพูดขึ้นเสียงดังขณะที่พระอาจารย์ถวิลได้แต่หัวเราะฮือ ไม่มีใครมาฟ้องหรอกเช้ามืดอย่างนี้ใครที่ไหนจะมาหาแต่อาจารย์เห็นว่าพรานเม็ดเล่นไพ่ นายพรานจึงตอบสวนมาทันทีว่าฝนตกหนักอาจารย์เข้าหมู่บ้านได้ยังไง ท่านจึงตอบกลับมาว่าอาจารย์ไม่ได้เข้าไปหรอกนั่งอยู่ที่กุฏินี่แหละ พูดแล้วอาจารย์ถวิลก็หัวเราะเบาๆไม่ได้พูดอวดอิทธิปาฏิหาริย์อะไรด้วยตระหนักว่าเพียงแค่นี้พรานเม็ดก็กลัวหัวหดไม่กล้าพูดปดหรือหลบเลี่ยงอะไรกับท่านอีกต่อไป พรานเม็ดจึงนำความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนั้นไปเล่าให้พรรคพวกฟังในวงเล่าตอนเย็นหลายคนเชื่อแต่หลายคนหาว่าพระอาจารย์เดาโดยเฉพาะนายใหญ่นักเลงหัวไม้ที่รับสร้างกุฏิไม้ระกำหลังใหม่ให้ท่าน ไอ้เม็ดมันตื่นไปได้พระอาจารย์จะหูทิพตาทิพยังไงกันวะท่านก็เดาส่งเดชไปงั้น ฝนตกล่าหมูไม่ได้ก็เล่นไพ่น่ะสิ นายใหญ่ไม่เชื่อแต่แล้วตัวนายใหญ่ก็ต้องเจอเข้ากับตัวเองจังเบอร์ในวันรุ่งขึ้น คล้ายกับอาจารย์ถวิลรู้ถึงจิตใจของนายใหญ่ที่มีอาการไม่เชื่อ ความหยั่งรู้ของท่านจึงทำให้นายใหญ่ถึงกับต้องขนลุกกล่าวคือนายใหญ่รับทำประตูกุฏิด้วยไม้ระกำให้หลวงพ่อโดยเอางานมาทำที่บ้านแต่มัวไปล่อเล่าอยู่กับเพื่อนด้วยความเพลิดเพลินพอนึกได้ก็รีบกลับมาทำประตูก็ด้วยความเมาไม้จึงทำให้ประตูไม่เรียบร้อยไปบ้างหากก็ไม่ถึงกับเลวเกินไปนักพอใช้ได้และนึกในใจว่าถ้าหลวงพ่อไม่ชอบใจก็ทำให้ใหม่ เช้าขึ้นนายใหญ่ก็แบกประตูไม้ระกำที่ทำจากบ้านไปสำนักหลวงพ่อพระอาจารย์ถวิลซึ่งเดินจงกรมอยู่ในสำนักเห็นนายใหญ่แบกประตูไม้ระกำมาก็พูดทักขึ้นว่า เป็นไงช่างใหญ่ทำไมถึงคิดสั้นๆอย่างนั้นล่ะจะทำอะไรควรตั้งใจทำให้ดีเสียทีเดียวช้านิดช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่อย่าทำแบบว่าถ้าหลวงพ่อไม่ชอบใจทำใหม่ก็ได้คิดอย่างนั้นไม่ถูกต้องรู้ไหม พระอาจารย์ถวิลพูดจบด้วยใบหน้ายิ้มน้อยๆนายใหญ่กลับมีทีท่าราวกับว่าถูกผีหลอกเสียไปข้างหลังเกือบล้มประตูไม้ระกำบิดจะหลุดจากมือตาเหลือกปากอ้าเหวอด้วยความประหลาดใจว่าหลวงพ่อท่านรู้ได้อย่างไร ทั้งท่านยังหันมองมาแล้วก็ทำท่ายิ้มให้ อย่าตกใจเลยประตูบานนี้ถึงมันจะไม่เรียบร้อยอย่างตั้งใจแต่ก็ไม่เสียหายอะไรเอาไปติดเถอะ ว่าแล้วพระอาจารย์ถวิลก็เดินจงกรมของท่านต่อไปหากนายใหญ่นั้นขนลุกขนชันอยู่อีกนาน จากนั้นเป็นต้นมานายใหญ่ไม่กล้าคิดหรือพูดตำหนิติเตียนพระอาจารย์อีกกลายเป็นคนตั้งใจทำงานเลิกความเป็นนักเลงหัวไม้เมื่อพระอาจารย์หรือหลวงพ่อถวิลแนะข้อธรรมคำสอนให้เห็นถึงพิษภัยของการเป็นนักเลงว่ามิได้ให้คุณประโยชน์อันใดนอกจากจะสร้างเวรภัยสร้างกรรมให้ติดตัวไป เรารังแกเขาทำร้ายเขาเท่ากับสร้างความเจ็บแค้นแก่ตัวเขาและครอบครัวเครือญาติสะสมความอาฆาตมาตร้ายแล้วก็เป็นเหตุให้ต้องนำมาลบล้างหรือคิดบัญชีกันในภายหลังก่อเวรสร้างกรรมกันต่อไปไม่สิ้นสุดสู้ทำความดีเมตตาช่วยเหลือกันมีอะไรแบ่งปันกันเจ็บแค้นอะไรก็พูดจาแก้ปัญหากันด้วยดีแล้วความชั่วร้ายจะมลายหายไปเอง พระอาจารย์ถวิลสร้างความศรัทธาแก่ชาวบ้านด้วยข้อธรรมคำสอนของท่านพยายามกล่อมกล่าวจิตใจให้รู้จักผิดชอบชั่วดีโดยเฉพาะการต้มเหล้าเถื่อนกินกันเป็นองค์ท่านชี้ให้เห็นความเลวร้ายของเหล้าเถื่อนว่าเป็นของผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองรู้เข้าก็จะถูกจับถูกขังถูกปรับสินไหมให้ได้รับความเดือดร้อน ยิ่งกว่านั้นเหล้าเถื่อนดีกรีแรงดื่มเข้าไปทำลายอวัยวะภายในด้วยการแผดเผาเกิดโรคภัยไข้เจ็บล้มตายโดยใช่เหตุ เหล้าบั่นทอนทั้งสุขภาพพลานามัยยิ่งดื่มมากยิ่งด้อยถอยกำลังลงมากถ้าเกิดโรคตับแข็งด้วยแล้วจะมีแต่ตายลูกเดียวไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยควรจะลดละเลิกการต้มเหล้านั้นเสียจะได้มีกำลังวังชาทำไร่ทำสวนเลี้ยงชีวิตตัวเองและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่อดไม่อยากเช่นที่ผ่านมา พระอาจารย์ถวิลสอนเรื่องพิษร้ายของสุราเป็นประจำในการเทศนาสั่งสอนชาวบ้านที่เข้าวัดทำบุญกันทุกวันพระกลางเดือนและสิ้นเดือนคือ8 ค่ำ 15 ค่ำทำให้ชาวบ้านเห็นโทษของพิษภัยเกิดเปลี่ยนใจละทิ้งนิสัยการต้มเหล้า ความเป็นผู้รู้อย่างรู้จิตใจผู้คนจึงเป็นที่กล่าวขานกันไปทั่วในหมู่ชาวบ้านเมื่อพระอาจารย์สอนธรรมและพัฒนาจิตใจชาวบ้านให้ละอบายมุขลงทีละน้อยได้แนะนำให้ชาวบ้านทำสวนทำไร่แทนการออกไปล่าสัตว์เพราะถ้าฆ่าสัตว์จนหมดป่าก็จะไม่มีอะไรให้ล่าอีกต่อไปชาวบ้านจึงเปลี่ยนใจหันไปหักร้างถางพงจับจองพื้นที่เพื่อทำไร่ทำสวนเป็นการใหญ่ ในจำนวนนี้มีนายสุธรรมวิเวโกผู้ที่ได้ถางป่าเพื่อทำไร่เป็นที่กว้างพอประมาณพระอาจารย์ถวิลเดินผ่านไปเห็นเข้าก็หยุดยืนดูและบอกกับนายสุธรรมว่า โยมหยุดเถิดอย่าถางต่อไปอีกเลยเสียแรงเปล่าๆนายสุธรรมเกิดความสงสัยจึงได้ถามย้อนกลับไป ทำไมหลวงพ่อผมถางจนเตียนไปตั้งหลายไร่มาห้ามผมทำไม ท่านจึงตอบว่าขืนทำไปก็เสียหายไม่คุ้มกับที่ลงแรงทั้งยังจะต้องเดือดร้อนหนักหนาอย่าทำเลย พระอาจารย์ถวิลขอร้องแต่สุธรรมไม่ยอมฟัง ผมถางเตียนไปตั้ง 7-8 ไร่แล้วเห็นไหมหลวงพ่อจะมาให้ผมหยุดทำต่อได้ยังไง ท่านจึงตอบกลับมาว่า ถึงถางไปแล้วไม่ถางต่ออีกยังดีกว่าที่จะถางต่อไปจะเสียดายยิ่งกว่านี้ พระอาจารย์ถวิลคงห้ามไม่ให้ทำต่ออยู่อย่างนั้นเองแต่สุธรรมวิเวโกก็นึกอยู่ในใจว่า หลวงพ่อถ้าจะพิลึกคนถางเตียนไปตั้ง 7-8 ไร่แล้วจะมาห้ามไม่ทำในที่ตรงนี้เห็นจะมีเลสไนอะไรที่ซับซ้อนเสียกระมัง แต่ด้วยความเกรงใจหลวงพ่อจึงไม่กล้าแสดงความกังขาออกมาเมื่อหลวงพ่อพระอาจารย์ถวิลกลับสำนักแล้วเขาก็ก้มหน้าก้มตาถางป่าต่อไปอย่างไม่สนใจในคำเตือนของพระอาจารย์ การที่นายสุธรรมหักร้างถางป่าโดยไม่เชื่อฟังคำทัดทานของหลวงพ่อพระอาจารย์ถวิลจิณณธัมโมเจ้าสำนักสงฆ์ยางระหงคงเพราะคิดอยู่ในใจว่าทำไมที่รกร้างว่างเปล่าจับจองถางเองจะไม่เป็นที่เราในเมื่อคนอื่นเขาก็ถางเขาก็ทำเป็นที่ของเขาออกรอบไป ขณะเดียวกันยังอดคิดอคติในใจไม่ได้ว่าดูท่าว่าพระอาจารย์ถวิลอาจจะมีอุบายหลอกตนให้ออกไปแล้วจะให้คนอื่นมาฮุบเอาที่ง่ายๆจึงได้มาบอกให้ตนหยุดถางแล้วทิ้งไปทำที่แห่งใหม่วันต่อมาเมื่อถางลงเตียนได้ทั้งหมดเกือบ9 ไร่ก็จัดการเผาเศษหญ้าเศษไม้ที่ถากถางเพื่อให้เป็นปุ๋ยดินด้วยเป็นกรรมวิธีที่ทำตามกันมาด้วยเข้าใจว่าจะเป็นการเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินจุดไฟเผาพอลุกดีนายสุธรรมก็นั่งสูบบุหรี่ในใจก็นึกต่อไปว่าตอนนี้มีที่ดินทำกินอีกตั้ง 8-9 ไร่สบายๆแต่แล้วเขาต้องตกใจเมื่อไฟได้ลุกโหมไหม้ขึ้นมาก็เพราะว่าเกิดสายลมกระโชกพัดเข้ามา เปลวไฟจึงได้โหมไหม้เศษไม้ใบหญ้าลามเลียไปรวดเร็วจนเข้าไปติดสวนผลไม้ของคนอื่นซึ่งมีอยู่เคียงข้างกันอยู่ไม่อาจจะสกัดไฟนั้นให้หยุดลงแค่ที่ดินของตนที่หักร้างถางโล่งไว้แล้ว ไฟจากที่ของผมมันลามไปไหม้สวนเขาไปตั้งครึ่งค่อนสวนเกิดเป็นคดีกันขึ้นเขาเรียกค่าเสียหายผมตั้ง 5,000 เงิน 5,000 บาทในสมัยนั้นไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะครับคุณ สุธรรมวิเวโกโอดครวญด้วยเสียงละห้อยเมื่อทบทวนให้ฟังถึงเหตุการณ์อันน่าเศร้าสลดใจในอดีตที่ผ่านมาและว่าตนไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรจะไปหาเงินมาจากไหนเพื่อเป็นค่าสินไหม จำต้องยกที่ที่ตนเพิ่งจะเป็นคนแผ้วถางไป 8-9 ไร่ชดเชยให้ไปแทนค่าสินไหมจึงให้ผู้ใหญ่มาช่วยไกล่เกลี่ยเจ้าของสวนก็ยินดีเพราะได้ที่มา 8-9 ไร่โดยไม่ต้องถางเอง ดีกว่าจะเอาตัวนายสุธรรมให้ติดคุกโดยไม่ได้อะไรคืนมาเลยจึงตกลงรับที่ดินไปเป็นการชดเชยสวนที่ถูกเผา ผมถึงกับไปกราบขออภัยหลวงพ่อที่ไม่เชื่อฟังคำทักท้วงของท่าน ว่าอย่าถักถางต่อไปเสียเวลาให้ไปหาที่จับจองเอาที่ใหม่เพราะทำตรงนี้ยังไงก็เหนื่อยเปล่าแต่ผมก็ยังดื้อรั้นจะทำต่อจึงต้องเหนื่อยเปล่าจริงๆมีหนำซ้ำยังจะต้องติดคุกติดตารางเสียอีกเพราะเป็นผู้จุดไฟให้ลุกลามไปไม่สนคนอื่นเสียนี่ ตั้งแต่นั้นมานายสุธรรมก็ปวารณาตัวเป็นลูกศิษย์รับใช้หลวงพ่อพระอาจารย์ถวิลจนปัจจุบันทั้งยังเป็นไวยาจักรของวัดธรรมหรรษารามหรือวัดยางระหง การพัฒนาป่ายางระหงเป็นวัดของพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมนอกจากจะรบกับชาวบ้านในละแวกซึ่งเป็นนักเลงสุรายาเมาและพรานป่าล่าสัตว์ตัดชีวิตโดยใช้ธรรมาวุธใช้ธรรมะเป็นอาวุธจนสำเร็จท่านยังต้องรบกับผีสางนางไม้อีกกล่าวคือระหว่างท่านกำลังสร้างปฏิปทาแก่ชาวบ้านให้ช่วยกันพัฒนาป่าในวัดนั้นคืนหนึ่งนิมิตว่ามีสาวงามแต่งกายคล้ายนางฟ้าล่องลอยมาสู่กุฏิของท่านแล้วกล่าวคำเชิญชวน ท่านยังหนุ่มยังแน่นจะมาจมชีวิตอยู่ในป่าในเขาบำเพ็ญตนอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนพระแก่ๆที่สิ้นเรี่ยวแรงไปแล้วทำไมจงสึกเสียเถิดสึกมาแต่งงานกับเราเราจะเป็นทาสีแก่ท่าน นางฟ้าผู้นั้นได้พูดจายั่วยวนชวนให้สละเพศบรรพชิตอยู่นานก่อนที่พระอาจารย์ถวิลจะได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้กับนางฟ้าองค์นั้นพร้อมกับบอกว่าอย่าได้มารบกวนสมาธิจิตของท่านอีกเลยท่านได้สละทางโลกีมาสู่หนทางแห่งโลกุตระอย่างแน่วแน่แล้ว ไม่ขอหวนคืนกลับไปสู่โลกิยสุขอีกจนชั่วชีวิตฉะนั้นขอให้ท่านจงลดละความอุตสาหะที่จะชักจูงเราออกจากเส้นทางโลกุตระเสียเถิดไม่มีวันเหนี่ยวรั้งให้เราออกจากเพศบรรพชิตได้สำเร็จหรอก หลังจากที่พระอาจารย์ถวิลสวดมนต์แผ่เมตตาและประกาศเจตนาอันแน่วแน่ออกไปเช่นนั้น นางฟ้านางนั้นก็หายไปจากนิมิตพระอาจารย์ท่านจึงเจริญภาวนาต่อไปโดยไม่สนใจ นางฟ้าหายไปหลายคืนก่อนจะได้ย้อนกลับมาสู่นิมิตของท่านอีกครั้งกลางดึกขณะที่พระอาจารย์กำลังนั่งทำวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในกุฏิ เรามาแนะแนวทางแห่งความสุขให้แก่ท่านจงสละเพศบรรพชิตมาสมสู่อยู่กินกับเราเถิดไม่ต้องมานั่งทนทุกขเวทนาอยู่กลางป่ากลางเขาอย่างนี้เพราะอายุของท่านยังหนุ่มแน่นควรแสวงหาสุขารมณ์ในรสสัมผัสกับเราซึ่งพร้อมจะปรนนิบัติท่านแล้วท่านจะพบว่าการได้เสพสุขกับเรา ถือว่าเป็นสิ่งวิเศษกว่าสิ่งที่ท่านกำลังเรียกว่าสุขนั้น นางฟ้าแสดงกิริยาอาการยั่วยวนหลายขบวนความแต่พระอาจารย์ถวิลหาได้ใส่ใจคงนั่งบริกรรมภาวนาสวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้และยืนกรานว่าทำอย่างไรท่านก็จะไม่ยอมศึกหาลาเพศแน่นอนจงกลับไปเสียเถิดอย่าได้เข้ามารบกวนสมาธิสร้างเวรสร้างกรรมให้แก่ตัวเองต่อไปเลย เมื่อทำลายความตั้งมั่นในสมาธิของพระอาจารย์ไม่สำเร็จนางฟ้าตนนั้นก็หายไป จากนั้นก็ไม่เคยปรากฏตัวขึ้นมาในนิมิตของท่านอีกเลย พระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2462 ที่บ้านตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีเมื่อเติบโตเป็นทหารได้เข้าประจำการและเคยออกไปทำศึกที่เชียงตุงผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชนเมื่อปลดเกษียณจึงกลายเป็นทหารผ่านศึกได้เพียงเดือนเดียวก็มาบวชกับท่านพ่อลีธรรมทโรเจ้าอาวาสวัดอโศการามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการขณะที่ท่านมาพัฒนาวัดคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี อุปสมบทแล้วพระอาจารย์ถวิลก็ฝึกวิปัสสนากรรมฐานอย่างเอาจริงเอาจังแสวงหาความวิเวกเพื่อบำเพ็ญเพียรตามป่าเขาต่างๆกระทั่งธุดงค์ไปพบท่านอาจารย์ฟั่นอาจารโรที่วัดป่าภูธรพิทักษ์จึงได้อยู่ศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรมกับท่าน 6-7 ปีคล้ายกับเป็นคู่ทดสอบพลังจิตอันเป็นผลจากกรรมฐานอาจารย์ฟั่นสามารถทำตัวลอยขึ้นจากพื้นลอยวนเวียนไปมารอบห้องปฏิบัติกรรมฐานส่วนพระอาจารย์ถวิลก็ไม่ได้น้อยหน้า เรื่องของการฝึกพลังจิตด้วยกรรมฐานท่านพอลีธรรมทโรกล่าวไว้ว่าเมื่อบำเพ็ญจนกระทั่งเกิดรัศมีของจิตด้วยอำนาจการเพ่งของสติคือมหาสติปัฏฐานรวมกายเวทนาจิตธรรมเข้าเป็นสามัคคีธรรมและสามัคคีธาตุได้สมบูรณ์รัศมีจิตภายในกายอันเกิดขึ้นจากอำนาจของความสงบวิเวกย่อมโพลงตัวอยู่เป็นชาคริยานุโยคตปธรรมกำจัดความมืดได้อย่างดีแสงสว่างของดวงจิตย่อมปรากฏขึ้นอย่างบริบูรณ์ลมที่สะอาดต่างๆคอยรักษาธาตุส่วนอื่นไว้ด้วยดีกายสงบเต็มที่คือไม่ต้องใช้ลมหายใจเปรียบเสมือนโรงงานที่พักการทำงานกายนี้ย่อมศักดิ์สิทธิ์จิตนี้ย่อมมีอำนาจแข็งแกร่งกว่า เมื่อเต็มที่อยู่ในอาการอย่างนั้นแล้วถ้าปรารถนาให้เกิดวิชาก็ขยับจิตให้พองตัวนิดหน่อยวิชาสำคัญอันเกิดขึ้นจากอำนาจของจิตก็จะปรากฏขึ้นเช่นวิชา8ประการคือวิปัสสนาญาณรู้แจ้งชัดในธาตุขันธ์อายตนะมโนมยิทธิทำฤทธิ์ในทางใจได้ประสงค์สิ่งใดก็เพียงนึกขึ้นมา อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆนานายิ่งกว่าฤทธิ์ใดๆในโลก ทิพโสตได้หูอันเป็นทิพย์ฟังสำเนียงเสียงได้ใกล้ไกลเจโตปริยญาณรู้จักกำหนดในวาระน้ำใจของผู้อื่นได้ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ ทิพจักขุได้ตาทิพย์อันเกิดขึ้นจากอำนาจแห่งจิตใจอาศัยประสาทตาเนื้ออยู่บ้างอาสวัคยญาณรู้จักทำอาสวะให้สิ้นไปได้ตามควรของวิชานั้นๆ ท่านพ่อลีธรรมทโรเน้นว่าถ้าประสงค์ในส่วนอิทธิฤทธิ์ก็ให้นึกเจตนาขึ้นในที่นั้นก็จะปรากฏขึ้นอย่างเปิดเผยสามารถที่จะให้บุคคลธรรมดาและเห็นได้ทั้งสองประการนี้ย่อมสำเร็จเป็นวิชาในทางโลกและทางธรรม พระอาจารย์ถวิลฝึกทางปฏิบัติอยู่ในป่าเขากับพระอาจารย์ต่างๆกระทั่งพบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่วัดบ้านผือนาในจังหวัดสกลนครศึกษาอยู่ 8-9 ปีในป่าดงดิบเผชิญทั้งเสือทั้งช้างและสัตว์ใหญ่น้อยอื่นๆจนท่านมีญาณพิเศษสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ข้างหน้าที่ยังไม่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนหรือแม้แต่เหตุที่เกิดแล้วและอยู่ต่างทิศทางในที่อันห่างไกลท่านก็ยังเป็นล่วงรู้ได้ราวกับเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูท่านยังรู้ถึงพฤติกรรมและความคิดนึกของอีกฝ่ายได้อย่างกระจ่างชัด นอกจากที่เล่ามาแล้วในตอนต้นยังมีสิ่งอัศจรรย์ด้านความเป็นผู้มีหูทิพตาทิพของท่านอีกเรื่อง เป็นเหตุหลังจากที่ท่านสร้างวัดธรรมหรรษารามหรือวัดยางระหงสำเร็จแล้วมีศาลาหลังใหญ่มีกุฏิสำนักชีศาลาโรงฉันตลอดจนโบสถ์วิหารเรียบร้อยมีคนมาขออุปสมบทที่วัดทุกปี ปีหนึ่งมีหนุ่มๆหัวแข็งมาบวชหลายคนไม่ยอมประพฤติตามพระวินัยเวลาอยู่ต่อหน้าท่านก็ทำดีพอลับหลังกลับไปอยู่ที่กุฏิตนก็จะพากันละเมิดพระวินัยโดยการจับกลุ่มนินทาว่าร้ายพระอาจารย์ซึ่งเคร่งในธรรมวินัยควบคุมพระบวชใหม่ให้อยู่ในกฎเกณฑ์และศีลบางองค์ก็ลอบฉันอาหารเย็นอยู่ในกุฏิเป็นประจำโดยคิดว่าเป็นที่ลับหูลับตาไม่มีผู้ใดมารู้เห็นความลับของตน มีอยู่คืนหนึ่งเวลาล่วงเลยกว่าเที่ยงคืนไปแล้วพระอาจารย์ถวิลได้ใช้ให้พระภิกษุในวัดซึ่งมีตำแหน่งเป็นรองจากท่านออกไปตามพระบวชใหม่หัวแข็งและละเมิดศีลกับกฎเกณฑ์ของสงฆ์ที่แยกย้ายกันอยู่ตามกุฏิต่างๆกลางป่ากว้างบริเวณวัดซึ่งมีอยู่หลายสิบไร่โดยกุฏินั้นกระจายกันไปไม่ได้สร้างเป็นหมู่เป็นพวกพระใหม่แต่ละองค์ที่พระอาจารย์สั่งให้ไปเรียกตัวนั้นบางองค์ก็นั่งนินทาพระอาจารย์อยู่ในกุฏิบางองค์กำลังแอบฉันอาหารเพราะทนหิวไม่ไหวบางองค์ก็หลับกรนสบายไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานตามที่ท่านได้พร่ำสอนไปพระบวชใหม่แต่ละองค์ต่างฉงนสนเท่เป็นอันมากว่าเหตุใดพระอาจารย์จึงให้มาเรียกกันยามวิกาลเช่นนี้เมื่อนั่งประชุมพร้อมหน้าที่กุฏิไม้สองชั้นของพระอาจารย์แล้วท่านได้ชี้แต่ละองค์ว่าทำไมคู่นั้นถึงจับกลุ่มนินทาอาจารย์ทำไมองค์นั้นลอบฉันอาหารยามวิกาลผิดศีลทำไมองค์นั้นถึงเอาแต่นอนในเวลาอันพึงทำวิปัสสนากรรมฐานแต่ละองค์ที่ท่านชี้ระบุความผิดไม่มีพลาดเล่นเอาพระใหม่ทั้งหลายต่างทึ่งไปตามๆกันเกิดความหวั่นไหวใจกลัวขึ้นทันที เมื่อนึกไปถึงกิตติศัพท์ของท่านเรื่องที่ท่านนั้นมีหูทิพตาทิพย์แสดงว่าเป็นจริงพระอาจารย์ดัดนิสัยพระใหม่ ด้วยการเทศนาให้รู้ผิดรู้ชอบรู้สิ่งใดควรที่จะละเมื่อเทศแล้วก็ให้ทุกองค์นั่งทำวิปัสสนากรรมฐานต่อหน้าท่านจนกระทั่งสว่างคาตาจึงอนุญาตให้กลับกุฏิเพื่อเตรียมตัวออกบิณฑบาตจากนั้นบรรดาพระใหม่ทั้งหลายไม่กล้าละเมิดศีลหรือกฎเกณฑ์ถึงเวลาต่างก็พากันตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดโดยไม่แน่ใจว่าพระอาจารย์ท่านจะส่งจิตของท่านมาตรวจตราตามกุฏิต่างๆเมื่อไร ทางด้านหลักธรรมคำสอนของพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมท่านมุ่งสอนให้ชาวบ้านผู้เข้าไปกราบขอข้อธรรมจากท่านยึดเหนี่ยวในด้านจิตใจแห่งตนเป็นสำคัญท่านให้ทุกคนตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตจิตใจ เพราะจิตใจคนเราเป็นอมตะธรรมจะได้นรกสวรรค์นิพพานก็ด้วยจิตร่างกายไปไม่ได้เพราะเมื่อตายแล้วร่างกายก็ถูกเผาถูกฝังปล่อยไว้ให้เน่าเสียมีแต่จิตเท่านั้นที่จะล่องลอยไปสู่ทุคติหรือสุคติตามกรรมที่สร้างไว้ระหว่างเป็นมนุษย์ ฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนาแล้วจึงควรภูมิใจในสิ่งอันควรภูมิใจคือการสร้างตัวเองให้รู้คุณค่าโดยการปฏิบัติธรรมคือการทำวิปัสสนากรรมฐานให้บรรลุธรรมแท้จริงบำเพ็ญทานศีลภาวนาโดยตลอดไม่เคยได้ขาดเมื่อมีใครนมัสการถามท่านถึงเรื่องนรกสวรรค์พระอาจารย์ถวิลเล่าให้ผู้อยู่ใกล้ชิดฟังว่าเคยดูนรกมาแล้วมีลักษณะลูกโม่ยักษ์บดร่างของผู้ตกนรกจนแหลกละเอียดเลือดเนื้อและน้ำหนองเละไปหมดด้วยกันหากก็ยังมีคนบาปมากมายได้เข้าคิวรอให้ลูกโม่ยักษ์บดขยี้ยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาแม้แต่พระสงฆ์องค์เณรก็มีคิวยาวเหยียดพอๆกับคนสามัญ ปกติพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมท่านจะไม่พูดถึงความสามารถพิเศษของท่านให้แก่ผู้ใดเลยท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่ไม่อวดอุตริมนุสธรรม เท่าที่ได้เล่าจบไปนี้คือข้อมูลที่ได้เสาะหาจากชาวบ้านและผู้รู้บางท่านจึงประมวลไว้เพื่อให้เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนสืบต่อไป